พระนมัสการพระอาจารย์ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ผมเด็กชายอนุสิทธิ์ภักโสภา ม.2/1 ผมจะมาสารภาพความผิดที่เคยทำกับพ่อ ทุกๆสัปดาห์พ่อจะให้เงินผมเก็บไว้สัปดาห์ละ100ครบ พ่อให้ผมเก็บ ทุกๆสัปดาห์ ผมเก็บได้ไม่ถึง1 เดือน ผมก็จะเอาตังค์ที่พ่อให้เก็บ ไปเล่นเกม กับเวลากลับมาพ่อไม่ด่าพ่อไม่โกรธ พ่อบอกผมว่าอย่าไปเล่นอีก แต่ผมก็ยังไปเล่นอยู่บ่อยๆ ผมอยากจะบอกกับพ่อว่า ผมขอโทษ ผมรักพ่อครับ
เดี๋ยวครับ หนูลูกรู้ไหม พ่อของเธอแม่ของเธอ เห็นสภาพของลูกแล้ว ลูกเหมือนกับคนที่ยังอ่อนกว่าคนอื่น พ่อจึงฝากความหวังไว้ไง อยากให้ลูกเรียนดีๆอยากให้ลูกมีความรู้ ให้อะไรที่ขาดเยอะกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ นะอยากให้ลูกเป็นคนเก่งไง นะพ่ออยากให้หนูนะช่วยเหลือตัวเองให้แกร่ง เพราะดูนะร่างกายของเธอจะ บอบบางกว่าคนอื่น นะเพราะฉะนั้น เรื่องร่างกายนั้นอีกส่วนหนึ่ง เสริมพลังใจให้แกร่งนะลูกนะ ต้องทำดี นะเพื่อพ่อให้ได้ ถ้าหากว่าพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ยืนอยู่ตรงนี้หนูจะพูดกับพ่อยังไงดีฮะ ถ้าพ่อนั่งอยู่ตรงนี้หนูจะพูดกับพ่อว่ายังไงดี
ผมอยากจะขอโทษพ่อครับ
ว่าต่อไป
ว่าต่อไปผมจะ ไม่ไปเล่นเกม ถ้ายังจะไปเล่นอยู่ก็จะพยายามเล่นให้น้อยลงครับ
ครับเอาไป120คะแนนครับคนต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
คนต่อไปเข้าแถวมาเลยเข้าแถวมาเลยพูดทุกคนนะครับคนละ120ถ้าไม่ผ่านตรงเนี้ย นะพวกเธอจะไม่ได้คะแนนอีกนะคะแนนจะน้อยมาก ลุกเลยครับไม่ต้อง เราสารภาพแต่ในใจไม่ได้ผลเท่าออกมาสารภาพตรงนี้นะได้ทุกอย่างเลย ได้ทั้งความกล้ากล้าพูดไงเธอกล้าคิดแล้ว กล้าคิดคำกรแล้วไงต่อไปเธอต้องกล้าพูดและต่อไปต้องกล้าทำดี นะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำดีกล้าทำ อย่ารอช้า เข้าแถวเลยโย นะเข้าแถวเลยลูกเข้าแถวมาเลย คนต่อไปเชิญ
กราบนมัสการพระอาจารย์ แล้วสวัสดีคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคน วันนี้หนูจะมาสารภาพผิดกับแม่ หนูไม่ค่อยได้อยู่บ้าน หนูไปอยู่กับอาจารย์ ไปอยู่กับอาจารย์ตั้งแต่ป.5 วันแม่หนูก็ไม่ค่อยได้กลับมาหาแม่ เดือนนึงจะกลับมาครั้งนึงหรือว่าบางทีก็ไม่ได้กลับมาเลย วันแม่ที่ผ่านมาหนูก็ไม่ได้กลับไปกราบแม่ แม่เสียใจมาก แม่โทรมาร้องไห้ด้วย หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูก็เสียใจเหมือนกัน หนูขอโทษแม่ ที่หนูไม่ได้กลับไปกราบแม่ และอะไรที่หนูเคยทำผิดกับแม่ ทั้งที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว หนูก็ขอโทษแม่ด้วย
ครับลูกทุกคนนะจะคิดอย่างนี้แหละแต่มีข้อหนึ่งที่เธอไม่กล้า ก็คือการที่ทำดีและไม่กล้าทำคิดแต่ในใจเหมือนตอนนี้อยากออกมาพูดอ่ะไม่กล้าออกมา เพราะฉะนั้นพ่อแม่เราคุณครูเราจะกราบจะเป็นไร ในเมื่อเธอขโมยไปดูดบุหรี่ขโมยไปกินเหล้าขโมยไปเที่ยวเธอยังกล้าเลยยากกว่าด้วยซ้ำอันตรายกว่าด้วย นะ นั่งมอเตอร์ไซค์ซิ่งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เธอยังกล้าเลย กราบพ่อกับแม่ชื่นใจได้บุญด้วย เราไม่กล้าตรงนี้ไง นี่ที่เธอกำลังนั่งมองคิดไปคิดมาว่าจะออกมาหรือเปล่าเนี่ยก็เหมือนกันอยากจะออกมาพูดนะแต่ไม่กล้ามาง่ายมากเลยมาปุ๊บจับไมค์แล้วก็พูดเรื่องในใจเรื่องของเรา นะครับเพราะฉะนั้นหนูลูกกลับไปจากค่ายนี้ ทำดีได้นะไหว้พ่อไหว้แม่ไม่ต้องอายนะไม่ต้องเขินนะทำดีนะเข้าใจไหม จ้า
พ่อแม่ตัวเองไม่เคยได้ไหว้ แต่กับพ่อแม่คนอื่นเราไหว้ตลอดเวลาทั้งเช้าทั้งเย็น หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูขอโทษ ต่อไปหนูจะไหว้แม่บ่อยๆ หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่ ขอบคุณค่ะ
ครับ